สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนครับ ปักนี้นะครับ สิบหก เมษายนถึง สามสิบ เมษายน หกหก นะครับ เกณฑ์บนท้องฟ้าเป็นยังไงบ้าง ดวงพวกเราจะดีกันหรือเปล่านะครับ มาดูกันหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ นั่งพิจารณาอยู่ ก่อนที่มาบันทึกเทปนี้ก็นั่งพิจารณาอยู่ work เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ดาวที่ย้ายมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็คือพระสุริยเทพ ย้ายจากราศีมีนไปราศีเมษนะครับ ดาวพฤหัสบดีเหมือนกันนะครับ มาเข้าที่ราศีเมษก็เกิดปฏิกิริยานะครับ ให้นะท่านที่มีดวงอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนู ก็คือคนที่เป็นเกณฑ์ดวง Sagittarius ชาวราศีธนูเนี่ยนะครับ ได้รับความสำเร็จนะอยู่ในก้าวย่างนะอยู่ในก้าวย่างก็คืออยู่ในลำดับสภาวะนะอยู่ในลำดับสภาวะอยู่ในก้าวย่างนะครับ หมายเลขเก้าพอดีนะซึ่งในภาษาทางโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าชูปนะครับก้าวย่างนี้เรียกว่าชูปก็คือความสง่าผ่าเผยนะการมีบุญหนุนนำนะเวลาบุญมันมาหาใครนะครับ ตัวเราก็จะมีความรู้สึกแบบเราโชคดีชูคอได้ จะไปไหนมันก็ดูง่าย จะทำอะไรก็ดูสบายใจ เพราะว่ามันมีผู้สนับสนุน มันมีบุญกุศลคอยหนุนหลัง มีคนคอยช่วยอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคือชูป แต่ว่าชูปของพระสุริยเทพครั้งนี้มันไม่ใช่ชูปแค่เรื่องความสำเร็จเท่านั้น ราหูเทพอยู่ที่ราศีเมษด้วย งั้นชาวราศีธนูก็เลยได้ชูปนะจากราศีอ่าจากพระสุริยเทพด้วย จากแรงสะท้อนจากพระราหูด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งไม่ทั้งหมดนะครับ ได้ได้ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้ปุตตะสภาพจากพระราหูด้วยนะครับ ได้ชูปจากพระพุธ ได้ชูปจากดาวที่ย้ายใหม่มา คือดาวพฤหัสบดีนะก็เรียกว่าเหมือนชีวิตกำลังตั้งไข่ได้แล้วนะเพราะว่าทั้งสองพระองค์เลยคือสุริยเทพ เทพแห่งความสำเร็จ จูปิเตอร์ ดาวพฤหัสบดีกุรุเทพ เทพแห่งความรู้นะเข้ามาเป็นผู้สนับสนุน จะทำอะไรมันก็แผนการดีแล้ว และจะทำอะไรแผนนั้นก็ถูกต้องซะด้วย มันก็เลยอยู่รอดปลอดภัยได้ พบความสำเร็จได้นะครับ มองไปทางฟ้าฝั่งตรงข้ามนะมองไปฝั่งตรงข้ามก็จะพบดาวอังคาร ดาวอังคารก็จะทำหน้าที่คอยให้กำลังความเข้มแข็งหนักแน่นในใจ จะทำอะไรก็กล้าหาญกล้าทำกล้าพูดกล้าเสนอขายกล้าซื้อ ไอ้ความกล้านี่ไม่มีในทุกคนนะฮะ หยิบคนมาสิบคนมันไม่ได้มีทุกคนนะฮะ แต่มันมีในชาวราศีธนูช่วงนี้ นะซึ่งมันก็จะมีอยู่สักพักหนึ่งเลยแหละ ไม่ใช่แค่รายปักษ์ มันจะมีอยู่สักพักหนึ่งเลย เพราะตอนนี้ดาวอังคารบนฟ้าเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าฝึกซ้อมอยู่ นะอยู่ในตำแหน่งฝึกซ้อม นะครับ เป็นตำแหน่งสำคัญที่อยู่ในราศีมิถุน นะราศีมิถุน ปุนาวสุ ปุนาวสุนักษตรา ยี่สิบองศา ก็เป็นกำลังที่เรียกว่าดีอยู่ เพราะว่า อะไรที่เรารู้แล้วเราก็กล้าทำ และทำออกมาดีไหม ดี ดีเพราะอะไรมีแผน และแผนมันมันดีได้ยังไง มันเป็นแผนที่มีความรู้ถูกต้องนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูช่วงนี้ ถ้าตกงานงานเข้ามาปฏิเสธงานนี่ ทางดวงนะ เขาเอื้อเฟื้องานมานะครับ เขาเอื้อเฟื้อโอกาสมา ถ้าทางภาษาผมพูดก็เรียกว่าตกงานถ้ามีงานต้องทำเลย ถ้าไม่ทำแสดงว่าคุณขี้เกียจของจริงแล้ว โทษกรุ๊ปเลือดไม่ได้ โทษดวงดาวไม่ได้แล้ว ต้องโทษตัวเองแล้วนะคะ โอเคครับผม นั่นคือชาวราศีธนู แต่ก็มีดาวที่ไม่ค่อยจะดีอยู่ดาวหนึ่งนะ ก็คือดาวพระศุกร์ แต่อันนั้นก็สักพักหนึ่งแล้ว คือไม่ค่อยมีตุ้งมีตังใช้ ใครเป็นอย่างนี้บ้างแล้วอยากมีเยอะนะ พิมพ์ นะครับ ในคอมเมนต์ได้นะ ขอตังพระศุกร์ด้วยค่ะด้วยครับนะ พิมพ์ได้ นะครับ พระศุกร์เป็นดาวที่เอาใจยากอยู่นะ ท่านเป็นพราหมณ์สูงสุดฝั่งอสูร แต่การบูชาพระศุกร์ให้ให้ถึงจริงๆแล้ว แม้ในยามที่ไม่มีสตังค์ แต่ถ้าตัวท่านมีสตังค์พระศุกร์นะ นะก็อธิษฐานขอบารมีขอพรมาเป็นตังเราก็มีปรากฏให้เห็นในอดีตการก็มีอยู่นะครับ เราควรที่จะไป นะไหว้ พระที่ทำจากอัญมณีนะจำคำผมไว้ให้ดีแล้วกันนะ ไปไหว้พระพุทธรูป พระพุทธรูปนะรูปแห่งพุทธ ปฏิมา นะปฏิมากรก็คืองานปั้นงานแกะสลักอะไรพวกนี้นะ นะองค์พระปฏิมาเนี่ยเรียกว่าองค์พระพุทธรูป ของพระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยที่ทำจากอัญมณี ทำจากหิน มีค่านะ ก็ถ้าถ้าพูดผมพูดอย่างนี้ใครกำลังนึกถึง นะพระแก้วมรกตอย่างเงี้ยนะได้จริงๆพระแก้วมรกตทำจากเนื้อหยกนะฮะอย่างเงี้ยได้เพราะพระศุกร์เนี่ยเป็นสโลกของท่านหรือโฉลกของท่านเนี่ยมันเป็นอัญมณีแร่ธาตุใต้ดิน ดังนั้นพระพุทธรูปที่ทำจากอัญมณีเพชรอย่างเงี้ยมีนะในโลกมีนะอันเล็กๆก็แล้วตามนะก็ไปกราบไปบูชาได้หรือว่า ไปกราบนะตัวพระธาตุเจดีย์ชเวดากองนี่บนยอดพระธาตุมีโคตรเพชรใหญ่มากนะฮะโคตรใหญ่มาก นั่นก็เป็นเรื่องทางของพระศุกร์เหมือนกันครับ หรือเราจะทำทาน ทำทานด้วยการถวายพวกอัญมณีเครื่องประดับอะไรพวกนี้นะแก่พระพุทธศาสนาไม่ใช่กับพระสงฆ์นะ กับพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชาไว้ไว้ตามยอดเจดีย์ยอดสถูป นะยอดฟ้าไว้ในเกศโมลีของพระประธานต่างๆพวกนี้ก็แนวทางพระศุกร์ทั้งหมดจะช่วยให้ที่ไม่ค่อยมีตังเนี่ยมันเคลื่อนดวงมันเคลื่อนขยับไปในทางดีได้นะครับ โอเคครับนั่นคือ ชาวราศี Sagittarius ราศีธนูนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าดวงดาวจะขยับดีกว่านี้ไหมผมก็ซิบบอกเลยว่ามีหลายเรื่องดีและเราต้องใช้เวลาคุยกันมากกว่านี้สักนิดหนึ่งแล้วเมื่อความเข้าใจมาถึงเราก็จะได้รับสิ่งดีงามได้แน่นอนนะครับ อี พี หน้าแล้วเจอกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับสวัสดีครับ